โอ้ยัง มาด
Sorry ass D J.
โย what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับ อี พี นี้บังเอียดก็ออกตามล่า ปลาช่อนดึกดำบรรพ์นะครับ บังเอียดได้เห็นหมายไว้หมายหนึ่งนะครับบอกเลยว่าหมายดึกดำบรรพ์ของจริงนะครับเดี๋ยวบังเอียดจะพาน้องๆไปนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปหมายดึกดำบรรพ์นั้นเราตะเวนหมายเก่าก่อนตามล่าก่อนว่ามันจะกัดสักกี่ไม้อะไรแบบนี้เลยมาดูกันว่าวันนี้บังเอียดกับบังหมัดจะได้สักกี่ตัวนะครับเห็นเมียบังหมัดบอกว่าวันนี้แกงส้มปลาช่อนลุยสวนกับแกงเลียงผักบุ้ง สวยฉะนั้นคลิปนี้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และตามรับชมบังเอียดบังหมัดได้เลยทุกคนมา มามา อือ ไม่กัดนะทุกคน หลุดหลุด หลุด หลุดบังหมัด เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเหยื่อก่อน เหยื่อนี้ก็เก๊กแรง มันมัดไม่ตายคลิปเหรอ เรียบร้อย เดี๋ยวพอได้ปลาเดี๋ยวตั้งกลุ่มอยู่แล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้วน้องวิ่งแล้วเราเดี๋ยว หางหมัด เดี๋ยวบอกน้องสายวิ่งหลาไป ขอออกแรงหมัด นั่นน่ะบุยบุยเยอะหมัดเดี๋ยวนี้ยัง ไปไหน มันจี้ไปไหนเสียงมัน โล ฮ่า กัดไปแล้วทีนึงนี่ ติดหญ้าอะไรที่มันไม่หลุดน่ะ โอเคเดี๋ยวก็ว่ากัน ฮะ น้อย กัดจริงไหมเหรอ
จับไปตั้งไม้เลย
น้อยอ่ะอืมไอ้โรย
มันจับตั้งไม้เลยนี่บังเอียด
มันเออ ยังแรงมาเลย
ปลาช่อนมันวิ่งตามมา
นี่เลยปลาช่อนอยู่นี่มา ล่ามา
ไม่ยังดีละ
มึงมาโยนปลือ นู้ปลาอยู่ตรงนู้น โล ตียากน้องมันเนาะ
ยาก
เดี๋ยวแรกของมันก่อนพี่เออ ยังนี่บางนี่พี่เออ เอาลากมามาลากมา
ลากปืนนุกปล่อยทางนู้น
อ่าเรียบร้อยอืม
อืม โอ้ตียากหน่อยเอาให้
อ่าเรียบร้อยหมดเออเสร็จเสือ เสร็จเสือมารอบนี้ ขัดมาตา น้อยไม่กัดอังหมัด
ยาก
ไม่กัดบังหมัด อัลลอฮ์ เออลากผักบุ้งมากันปนั้นเรียบร้อย อ่ะ ปลองมาเด้อปลอง อืมลอยไปนู้นเบอ
มา
อังหมัด
ไป
ลอยขึ้นกว่าอังหมัด ยังยังมาเด้อ ตรงนู้นก็ยัง ผักบุ้งนี้ติดดีแดงเนาะ ติดดีแดงนะผักบุ้งนี้นะ ไม่กัดเลยมัน ไม่ลอยเลยตัวใหญ่นี่ ไม่กัดเบิ่งมัน ไปย้ายที่วะย้ายที่ ไปเอาตัวนั้นลาวะ ตัววังน้ำเน่ามันลาว ไปไปไป เอามาตัวดับ ไปเอาวังน้ำเน่าลาวมาไป เดี๋ยวพามาไปตีวังนั้นลาว ตีไว้ลาว เดี๋ยวเชื่อนะร้อยห้าสิบบินจะดาวนะ
อืมหมดแล้ว
บินตีตัวตีตัว
ประมาณสองตัวแล้วสองร้อยเหลือ เหลือสามร้อย
โอ้โหมึงมาดไม้สวย มาด มึงมาด ไม้สวย มึงมาดอย่าเช้านะ อย่าไปอยู่ทางนั้นก่อนเดี๋ยวปลาช่อนวิ่ง ไม้สวยมาเด้อ พันนี้นะมึงต้องการฮะ สวยนะลงมาเด้อ อย่าเช้าอย่าเช้าอย่าลงมาก่อน ว้า สวยนะแต่ว่าตีพื้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อน หมายนี้มาดู ตีพื้วะ เนี่ย อือหือ ไม้สวยแต่ว่าตีเพื่องมัด ตีเพื่องมัด เออ งั้นเราวิ่งแน่งมาเด้อ ปลาช่อนไม่รู้เลนวิ่งแล้วแต่ว่า ปลาช่อนไม่รู้แต่ว่าเลนวิ่งแล้ว อันนั่งมาจะกิปปิ้งไปเลย สวยเองเนาะหมายเนาะ หน้ามีเลนเลย ไม่กัดเรื่องมาเลย หืม มาเลนนี่เลท่านี่ มานั่งมามันกลุ้ลงมาเลย รอยมีคนมาไหมหมัด จริงเหรอ เห็นรอยทางเข้ามา มีคนมาเดินดักปลามั่งกันนะ รกหนักแต่ว่าเนาะ ฮึม ไม่น่ามีชนนะ มันเลย ทะเลนะมา ได้ยินดังปุ๊ดมั้งมาเด้อ ใครตดไม่รู้ โอ้โห เรียบร้อยหอย เรียบร้อยหอยโรงเรียนจีน ถ้าแพ้อยู่แล้วมัน มันชนเบรกเดียว อือหือพูดถึงกระดูกดำเลยมาเด้อ เข้าที่ลูกโต้ออกมาได้เปลือนนะ ลูกโต้ออกมาเข้าได้หรือไม่หรอ ไม่จับเลยทุกคนเออ ปลาช่อนดึกดำบรรพ์ จอบ อืม ชอบ ช่วยดึกดันน้ำบ้าน ไปย้ายที่ย้ายที่ เท่ดังสวยทุกคนเออ อืม ไปไป ไม้หลาวน้องๆ หลบไม้หลาว หลบไม้ในหลาวน้องๆ เดี๋ยวเราตีอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปตีข้างใน เผื่อมันยังตัวทุกคนเราลองตีข้างนอกก่อน ตีให้มันออกมาเลยทุกคน หรอ น้ำบานเหมือนมังหมัดว่าเลย รอกก็ดังอู้อีอู้อีแล้วมาเลย ของบังเอียด รอกก็น่าจะกลายเป็นเหลี่ยแล้วทุกคน โอเค น่าจะอยู่ข้างใน โอ้ยัง ยัง มาดบอกแล้วมาดบอกแล้วเหมือนอุลาหลุดบังมาดเออ บังมาด บังมาดเนี่ยขาด เรียบร้อยตาย ตาย มันกินเหยื่อไปแล้ว บอกแล้วคลิปนี้ไม่ไม่ตาย ตัวจะถึก แล้วไม่ตายเพื่อกันเอาเหยื่อไปแล้ว เออ แล้วบอกแล้วว่าคลิปนี้ไม่ทาน ตัวครึ่งรูเป็นลู อืม คลิปไปศูนย์เลย ทุกคน ดูเองว่าตัวใหญ่แค่ไหน
จับไหม
บังมาดไม่ได้ยินเหนอน้ำบานลอยมาเป็นตัวแล้วก็ มันเอาตัวมันเอาทุกคนสรุปว่ากิฟไม่อยู่ไม่ตานกิฟเบอร์นี้
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวใหญ่นาดรอหัวใจวายเลยทุกคน มาดูช็อตเด็ดกันทุกคนมา เรียบร้อยทุกคนหัวใจสั่นเลย บอกแล้วช่อนดึกดำบรรพ์กลับมาซ้ำกัด ไม่รู้ว่ามันจะ คายเหยื่อออกหรือว่าไปเต็มในปากแล้วทุกคนดู กิฟบังเอียดก็ศูนย์ไปกับเหยื่อเหยื่อก็ศูนย์ไปกับปลาเลยนะครับมันหลุดที่กิฟนะทุกคนดู บังเอียดเซ็งนั่นเลยทุกคน ที่จริงว่าจะเอาไปทำปลาช่อนลุยสวนแล้วที่จริงนะ เสียดายหนาทุกคนไม้เดียวเลยทุกคนไม้เดียวตูมเลยกัดเลยล่ะ แต่ในคลิปนี้ก็ไม่ได้ตัวแต่ว่ามันมากทุกคนฉะนั้นคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยได้ยินกด subscribe เลยไว้เจอกันคลิปหน้าวังเอียดได้ปลาชะโดหรือเปล่าช่อนหรือเปล่า ฉะนั้นบังเอียดไปหาซื้อเหยื่อใหม่ก่อนเมียโทรแล้วทุกคนแป๊บนึงมาในเมียรับโทรศัพท์นะในกับเมียนะ ฮัลโหลจ๋า ว่าปรือ เนี่ยเนี่ยเราหลับแล้วตอนนี้แหละเออเออ รอบแล้วตอนนี้เนี่ยเงียชุดแล้ว ครับครับครับ เห็นไหมน้องๆลองทำรู้เรื่อง ครับครับโอเค bye bye ทุกคน ละ